สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยกับครูส้มค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนรายงานค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ รายงานนะคะหมายถึงผลงานของการศึกษาค้นคว้าหรือการปฏิบัติงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างละเอียด แล้วนำมาเรียบเรียงขึ้นใหม่ อย่างมีระเบียบแบบแผนที่กำหนดไว้ เพื่อให้ผู้สั่งงานหรือผู้รับรายงาน และผู้ที่สนใจทั่วไปพิจารณา รายงานนะคะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ประกอบไปด้วย ส่วนนำ ส่วนเนื้อหา และส่วนท้ายค่ะ เรามาดูส่วนนำกันก่อนนะคะ ส่วนนำนะคะคือส่วนที่อยู่ก่อนถึงเนื้อหาค่ะ ประกอบไปด้วยปกนอกนะคะ ปกนอกก็จะเป็นปกหน้าของรายงานนะคะ อาจจะใช้กระดาษที่มีความหนาพอสมควรนะคะ สีสุภาพ หน้าปกรายงานนะคะ จะต้องระบุชื่อเรื่องรายงานนะคะ ในตัวอย่างนะคะ จะเป็นรายงานเรื่องการทำน้ำใบเตยค่ะ ส่วนต่อมานะคะ จะเป็นผู้จัดทำนะคะ จะเขียนว่าจัดทำโดย แล้วก็ใส่ชื่อชั้นเลขที่นะคะ ในตัวอย่างนะคะ จะจัดทำโดยเด็กหญิงสุภาพรเหมือนทิพย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/5 เลขที่ 20 ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ส่วนการนำเสนอ ให้เราเขียนว่าเสนอ และเราต้องการที่จะเสนอรายงานเล่มนี้กับใครนะคะ ให้เราเขียนชื่อไปในตัวอย่างนะคะ เสนอคุณครูอาทิตยาเนื่องอุทัยค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นการระบุรายวิชานะคะ แล้วก็ภาคการศึกษา ปีการศึกษาและชื่อโรงเรียนค่ะ ในนี้นะคะ ในตัวอย่างเป็นรายงานเล่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาภาษาไทย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิตค่ะ ต่อมานะคะ เป็นใบรองปกนะคะ จะอยู่ถัดกับปกนอกนะคะ เป็นกระดาษ A4 เปล่านะคะ ไม่มีข้อความ 1 แผ่น ต่อมานะคะ เป็นคำนำ จะอยู่ถัดจากปกในนะคะ มีคำว่าคำนำนะคะ อยู่ตรงด้านบน ตรงกลางหน้ากระดาษเลยค่ะ ย่อหน้าถัดมานะคะ ผู้จัดทำรายงานนะคะ จะรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการทำรายงานนะคะ แล้วก็อาจจะขอบคุณผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในการทำรายงานฉบับนี้ด้วย และเมื่อจบย่อหน้าแล้วนะคะ ให้เราระบุชื่อผู้จัดทำนะคะ ไว้ตรงมุมด้านขวามือค่ะ ตัวอย่างนะคะ คำนำรายงานเล่มนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อให้ได้ศึกษาหาความรู้ในเรื่องการทำน้ำใบเตย และได้ศึกษาอย่างเข้าใจเพื่อเป็นประโยชน์กับการเรียน ผู้จัดทำหวังว่ารายงานเล่มนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้อ่านหรือนักเรียน นักศึกษาที่กำลังหาข้อมูลเรื่องนี้อยู่ หากมีข้อแนะนำหรือข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้และขออภัยมาณที่นี้ ด้านขวามือนะคะ ให้ใส่ผู้จัดทำแล้วก็ชื่อค่ะ สุภาพรเหมือนทิพย์และลงวันที่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ สารบัญจะอยู่ถัดจากคำนำนะคะ มีคำว่าสารบัญอยู่ด้านบนนะคะ กึ่งกลางหน้ากระดาษถัดมาเป็นคำว่าเรื่องและหน้านะคะ เนื้อหาของสารบัญนะคะ จะคล้ายกับโครงเรื่องของรายงานนะคะ โดยเรียงลำดับหัวข้อไว้ ด้านซ้ายมือนะคะ ของกระดาษตั้งแต่บทนำนะคะ จนไปถึงข้อสุดท้ายนะคะ หรือว่าสรุปและบรรณานุกรมค่ะ หรือถ้ามีภาคผนวกนะคะ ให้ใส่ลงไปด้วยตามลำดับนะคะ พร้อมทั้งบอกหน้านะคะ เริ่มต้นของแต่ละหัวข้อ ไว้ด้านขวาของแต่ละบรรทัดค่ะ การระบุหน้านะคะ ควรทำหลังจากทำเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆดูตัวอย่างจากภาพนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นส่วนของเนื้อหานะคะ ส่วนของเนื้อหานะคะก็คือส่วนเนื้อเรื่องซึ่งเป็นข้อมูลนะคะที่สำคัญที่สุดของรายงานค่ะ ประกอบไปด้วยบทนำนะคะ บทนำ จะแตกต่างจากคำนำนะคะ บทนำเป็นการกล่าวถึงความเป็นมาหรือว่าสาเหตุจูงใจในการทำรายงานเรื่องนั้นๆนะคะ อธิบายเนื้อหาสาระของรายงานก่อนนำเข้าสู่เรื่องนะคะ ให้ผู้อ่านทราบคร่าวๆ คล้ายกับการจูงใจนะคะ ให้ผู้อ่านนะคะ ที่ยังไม่ทราบเรื่องหรือว่าแนวเรื่องนะคะ นี้มาก่อน ให้ได้รับข้อมูลเบื้องต้นนะคะ รวมถึงการบอกปัญหาหรือว่าขอบเขตในการทำรายงานด้วยนะคะ ว่าเนื้อหาในการศึกษาเนี่ยมีความกว้างหรือว่าแคบมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็ระบุวิธีการในการศึกษาค้นคว้าด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องจะเป็นผลการศึกษาของรายงานนะคะ จะเรียบเรียงตามเนื้อหาที่ปรากฏตามหัวข้อของสารบัญนะคะ เขียนด้วยสำนวนของผู้จัดทำนะคะ ไม่คัดลอกหรือว่าละเมิดสิทธิโดยเด็ดขาดนะคะ หากมีการนำข้อมูลจากแหล่งอื่นนะคะ ต้องอ้างอิงในเนื้อหาอย่างถูกต้องนะคะ นอกจากนี้ผู้จัดทำนะคะ ยังสามารถแทรกภาพประกอบตารางหรือว่าแผนผังนะคะ ได้ตามความเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อเรื่องค่ะ และต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มานะคะ แล้วก็ลำดับภาพหรือว่าตารางให้ชัดเจนด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นบทสรุปนะคะ เป็นการสรุป ผลของการศึกษาทั้งหมดนะคะ ว่า จากการศึกษาผู้จัดทำได้ทำรายงานฉบับนี้ เขียนด้วยสำนวนของตัวเองนะคะ เป็นภาษาของผู้จัดทำ บทสรุปนี้นะคะ ต้องสอดคล้องกับเนื้อหาตรงประเด็นค่ะ ไม่ต้องยกตัวอย่างอีกนะคะ เพราะว่าตัวอย่างเนี่ยเรายกไปในส่วนของเนื้อเรื่องไปแล้วค่ะ แต่อาจจะให้ข้อนำเสนอเพิ่มเติมนะคะ แก่ผู้อ่าน เพื่อให้เป็นแนวทางแก่การศึกษาค้นคว้าหรือว่าวิจัยในครั้งต่อไปค่ะ ค่ะและต่อมานะคะเป็นส่วนท้ายค่ะ ส่วนท้ายนะคะคือส่วนที่อยู่ด้านท้ายเล่มนะคะ เป็นการให้ข้อมูลประกอบแล้วก็รายละเอียดอื่นๆค่ะ จะประกอบไปด้วยบรรณานุกรมนะคะ เป็นการนำเสนอแหล่งข้อมูล ที่ใช้ในการทำรายงานนะคะ แสดงถึงการให้เกียรติเจ้าของผลงานนะคะ ที่เรานำมาอ้างอิงนะคะ สิ่งที่สำคัญคือการอ้างอิงของเนื้อหานะคะ กับบรรณานุกรมจะต้องสอดคล้องกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นภาคผนวกนะคะ ในส่วนของภาคผนวกนะคะ เราจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ เป็นการให้ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมแก่ผู้อ่านงานวิจัยนะคะ ซึ่งไม่ต้องปรากฏในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ จึงจะนำมาไว้ในส่วนท้ายเป็นภาคผนวกนะคะ จะมีในรายงานหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ สิ่งที่ปรากฏในภาคผนวกนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ผลสำรวจแบบสอบถามสถิตินะคะ หรือว่าภาพประกอบจำนวนมากนะคะคำอธิบายเพิ่มเติมต่างๆ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นปกรองปกหลังนะคะ จะอยู่ก่อนปกหลังนะคะ เป็นกระดาษเปล่านะคะ ไม่มีข้อความ1แผ่นค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นปกหลังนะคะ จะใช้กระดาษสีขาวความหนาพอสมควรนะคะ เป็นสีสุภาพนะคะ และต้องมีลักษณะที่มี สีหรือว่ารูปแบบคล้ายกับปกนอกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรื่องการเขียนรายงานไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับความรู้กันไปพอสมควรแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็จะมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ เขียนหน้าปกรายงานนะคะ ตามแบบฟอร์มต่อไปนี้ค่ะ หากไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าสงสัยตรงไหน สามารถที่จะทักไลน์ส่วนตัวคุณครูมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ